เดี๋ยว ตัวนี้เนี่ย มันมีให้เราต่อ ปกติแล้วอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะฮะมันต่อแค่ไฟเข้ากับไฟมอเตอร์แต่ตัวที่เราจะต่อเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะต่อยังไง เดี๋ยวเราจะลองต่อเลยแต่ว่า วิธีการก็คือ ถ้ามันไม่มีสาย ออกไปที่มอเตอร์ ทั่วไปเนี่ย มันก็จะต้องต่อจาก ตัว ควบคุมการจ่าย ไฟไปที่มอเตอร์ บางตัวบางแบบเขาก็ใช้ตัว สวิตช์ power บางตัวบางแบบก็ใช้ ตัว สวิตช์ magnetic แต่ ในชุด รุ่นนี้เนี่ย ปกติเขาจะใช้เป็น ตัว เขาเรียกว่า solid state เป็นตัวรีเลย์แบบหนึ่งคล้ายๆ magnetic นะฮะทำงานคล้ายกัน บางท่านเนี่ยให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ว่าไอ้ตัวนี้มันดีกว่าตัว magnetic เพราะ magnetic เนี่ยมันทำงาน ด้วยวิธีการ มีคลื่นไฟฟ้าเข้าไปแล้วมันก็ดูดจับดูดจับดูดจับหน้า contact เนี่ยมันก็จะเป็น ทองแดงที่มันจะต้องสัมผัสกันแล้วมันก็จะจ่ายไฟออกไปแต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยมีความนิยมมาใช้ตัว solid state relay แทน มันทำหน้าที่เหมือนกับ magnetic นะฮะ magnetic relay นะ เพื่อควบคุมการจ่ายไฟให้กับตัว มอเตอร์ส่วนใหญ่ก็ใช้มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเจอแล้วต้นตอที่จะต้อง เป็นตัวจ่ายไฟไปที่มอเตอร์มันคือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลอง เรามีสายไฟนะฮะสายไฟแบบนี้ เป็นสายไฟแบบนี้ เดี๋ยวเราลองกันเลย ผมก็จะเอาสายไฟเนี่ยที่เตรียมมาเนี่ยนะฮะ ต่อไฟเข้า แล้วพอไฟเข้ามาในเครื่องแล้วเนี่ย วิธีการก็คือเราก็จะต้องดูเดี๋ยวผมเปิดนี้ไปเลย เราก็จะต้องดูว่า เราอยากต่อไปมอเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟมันจะออกตรงไหนเราต้องต่อตรงไหนเอาเป็นตัวแบบนี้รุ่นนี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันก็มีคนใช้กันเยอะ รุ่นแบบนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่เขา ขายให้เราละ เราก็ น่าจะเจอแบบนี้กันเพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้เนี่ยเราต้องต่อยังไงเดี๋ยวเราเริ่มต่อเลยนะฮะ ขั้นแรกก็คือเราต่อไฟเข้าเนี่ย L1 L2 L3 เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยต่อได้หมดนะฮะ แล้วก็มาเป็นตัว neutral ตัวสายดิน สมมติว่าตัวนี้เรียกเป็นสายไฟสายไฟสายไฟ เราเลือกต่อ ขั้วเดียวสายเดียวนะฮะ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะมี single phase ที่เราใช้ตามบ้านเราเนี่ย มันก็จะมีสายไฟ 2 เส้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต่อ เดี๋ยวผมต่อตัว L3 กับตัว N เพราะว่ามันอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวเราต่อเลยนะฮะ ต่อสายไฟเข้า เราต่อตัวนี้ ตัวไหนก็ ต่อไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องดู ว่า ชึบ ตัวนี้มีแถบ เป็นสาย N แล้วกันนะ ตัวนี้ สายไฟ ตอนนี้เราต่อสายได้แล้วนะ อย่าให้มันแตะกันนะฮะ ให้มันห่างกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช็อต ตอนนี้ผมต่อตัวนี้ไปแล้วนะฮะ ต่อสาย L3 กับตัว N อันนี้เรา ดูว่าเป็นไฟเข้า เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปเสียบปลั๊ก เพื่อให้มันเห็น การทำงานสมบูรณ์ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ไปเลย คือบังเอิญไม่ได้เอาหน้าจอมา ผมก็จะต่อตัวคีย์บอร์ด เพราะเราต้องใช้ตัว คีย์บอร์ดเนี่ยเพื่อที่จะ เปิดปิดเครื่อง นะฮะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเวลาเราเสียบไฟ ตัว หน้าจอ คีย์บอร์ดนี่มันก็จะติด จะไว้ตรงไหนดี มันไม่บัง เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราก็มาดู จะเสียบไฟแล้วนะฮะ